ชาวราศีพฤษภทุกท่านวันนี้ก็กลับมาพบกับเรา ในรายการดูดวงของเราชาวราศีพฤษภ ในเมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี้นั้นดวงของท่านนั้น ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมามากต่อมากแล้ว สิ่งที่ทำให้ชาวราศีพฤษภนั้น ได้รอดหลุดพ้นมาได้นั้นก็เพราะว่าดวงชะตาของท่านนั้น ยังเข้มแข็งยังมีการต่อสู้อยู่ได้ พอเข้าถึงเดือนเมษายนนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั้น ดีขึ้นและจะมีการ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเลวร้ายนั้นก็จะค่อยๆทยอยหายไปก็นับต่อจากนี้ไปว่าดาวพระฤหัสนั้นจะทำการโคจรโยกย้าย จะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้น มีความโดดเด่น เข้าสู่ในชีวิตของคุณ ท่านจะทำให้ ชาวราศีพฤษภนั้นมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง และจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาทดแทนในตัวของท่านมากขึ้น ในช่วงนี้ ชาวราศีพฤษภนั้นพอเข้าสู่เดือนเมษายนดวงชะตาของท่านนั้นก็ จะดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็จะเข้ามาปะปนกันส่วนที่ดีก็มี ส่วนที่เลวร้ายก็จะมีส่วนที่ดีนั้นก็จะมีญาติพี่น้อง ที่จากไปทำงานหากิน ก็จะกลับเดินทางมาหาท่านในช่วงนี้และจะมีเพื่อนเพื่อนฝูงฝูงอีกมากมายสหายรักก็จะ มาหาท่านอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ คนที่เรารักหรือว่าคู่ครองบางท่านนั้นก็จะมีของฝันมาให้ ตัวเราภายในช่วงนี้ ก็ถือว่าเป็นวันสุขสันต์หรือวัน สงกรานต์ก็เรียกว่าวันขึ้นปีใหม่ของไทยเรา สิ่งที่ต้องระวังนั้นก็ขอให้ ชาวราศีพฤษภนั้นคอยระวัง คนที่อยู่ ในครัวเรือนเดียวกับเราหรือว่าคนรอบๆตัวนั้น อาจจะมีการเจ็บป่วยขึ้นอย่างกระทันหันก็ได้ บางท่านก็อาจจะมีการสูญเสีย คนที่รัก และ คนที่ให้ความเคารพนับถือก็เป็นไปได้ ให้ท่านคอยระมัดระวังไว้ก็ถือว่าเป็นของธรรมดา การเกิดการเจ็บหรือว่าการแก่เจ็บตายนั้นก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาอีกเช่นเดียวกัน ทุกคนนั้นย่อมหนีไม่พ้นเพราะฉะนั้นช่วงที่เรานั้น ยังมีชีวิตอยู่ก็ควรสร้าง สะสมผลบุญกันเอาไว้ ก็ถือว่าจะเป็นกำไรของชาวราศี พฤษภนั้นชีวิตที่ถูกต้องที่ถูกควรใน อนาคตนั้น ก็น่าจะได้รับความสุขจากที่เราทำบุญทำกุศล จะก่อให้ความเจริญและรุ่งเรืองสืบต่อไป ชาวราศีพฤษภนั้นภายในช่วง ของวันที่ 13 ดาวพระอาทิตย์นั้นจะทำการโคจรโยกย้ายเข้าไปสู่ในราศีเมษช่วงนี้ ก็จะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้น มีความหวังอีกหลายๆอย่าง บางท่านที่ ยังเป็นโสด ท่านก็จะเจอคนรักที่เรียกว่าเป็นรักที่ถูกใจเป็นรักที่ท่านนั้น รอคอยมานานแต่ต่อจากนี้ไปท่านก็จะได้สมหวัง ก็จะได้มีการ แต่งงานกันก็เป็นไปได้ ในช่วงของดาวพระอาทิตย์นั้นย้าย จะมีทั้งสิ่งดีและสิ่งที่ชั่วร้าย ในด้านของการงานชาวราศีพฤษภนั้น จะมีงานที่ดี มีหน้ามีตา ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายและ คนร่วมงานเป็นอย่างดี นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีหรือว่าโชคดีอีกอย่างหนึ่ง การเงินก็ ไม่น้อยหน้าใครจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านทุกวัน ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ รายรับก็จะดีกว่า รายจ่าย รายจ่ายท่านก็มีอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นัก แต่ก็ขอให้ท่านขยันกันเอาไว้ ท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งได้เงินเยอะ ก็ถือว่าดวงโชคลาภของท่านนั้น กำลังมาแรง ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของชีวิตใหม่ สิ่งไหนที่มีการ กดดันหรือทำให้ท่านนั้นมีการเบื่อหน่าย ในชีวิต เมื่อก่อนนั้น ก็จะคลี่คลายหายไปในไม่ช้านี้ พอมาถึงวันที่ 22 เมษายนนี้ ดาวพระเกตนั้นก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุม ช่วงนี้จะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้น มีอาการที่เรียกว่า บางท่านก็มีอารมณ์ร้อนหรือใจร้อน ท่านจะทำอะไรก็ต้อง ค่อยๆคิดค่อยๆทำให้ระมัดระวัง พยายามอย่าให้มีเรื่องมีราว ถ้าหากว่าท่านใจร้อนอาจจะถึง กับ ต้องขึ้นโลงขึ้นศาลกันได้ในช่วงนี้ จะทำอะไรชาวราศีพฤษภนั้น ให้ ค่อยๆคิดค่อยๆทำมิฉะนั้นท่านจะเสียเลิกเสียเวลาเสียการทำงาน อีกต่างหากถือว่าเราใจเย็นจะเป็นผลดีกับเราจะทำอะไร ก็จงจำคำโบราณท่านบอกไว้ว่า เราทำดี พันครั้งยังไม่ดังเท่าเราทำผิด เพียงครั้งเดียว การทำผิด เพียงครั้งเดียวจะดังกว่าทำดีพันครั้ง เพราะฉะนั้น เราอย่าใจร้อนจะเป็นการดีมากๆแต่พอผ่านวันสงกรานต์ไปแล้วจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตของชาวราศีพฤษภ ให้มีจุดดี ที่จะยืนเด่นได้ ใครเคยมีความทุกข์ยากอดทนหรือว่าทุกข์ใจไม่สบายใจ ในเรื่องหลายๆเรื่องก็ขอให้ท่านลืมมันไปเสียทิ้งเอาไว้ในปีเก่า เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันจะมีการ เปลี่ยนแปลงกันได้ ก็ถือว่าในช่วงต่อไปนี้จะเป็นโอกาสดีๆเข้ามาหาท่าน จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณในช่วงนี้สำหรับการงาน ภายในช่วงนี้ ท่านจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานเก่าและก็งานใหม่ บางท่านนั้นจะต้องมีภารกิจ ที่จะต้องออกเดินทางไปทำงานนอกสถานที่ บางที่ก็ไกลบางที่ก็ใกล้ ตามแต่ จะมีงานนำพาให้เราไปทำ ชาวราศีพฤษภนั้นท่านใดเคย อยากจะ ทำการย้ายงานช่วงนี้จะเป็นโอกาสของเรา ถ้าหากว่าเรามีความประสงค์อะไร ท่านก็จะได้ดังใจในช่วงนี้ แต่สำหรับท่านที่ทำงานประจำ ตัวของท่านนั้นจะมีผลงานที่โดดเด่นอยู่เสมอ ถ้า ท่านมีงานจนล้นมือในช่วงนี้ก็จะมีคนมาช่วยเหลือท่านจะมีลูกน้องเข้ามาช่วยท่านบ้าง ก็ถือว่าการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆชาวราศีพฤษภนั้นในเรื่องของการเงิน ก็ถือว่าการเงินนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ก็เพราะว่าดาวพระพุธ ยังโคจรอยู่ในการเรือน ช่วงนี้จะส่งผลให้ชาวราศีพฤษภนั้น จะมีการใช้จ่ายอยู่มาก ยิ่งใกล้วันสงกรานต์ก็จะทำให้ท่านนั้นต้องมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น ถ้าท่านมีคิวที่จะไปท่องเที่ยว ท่านก็จะมีรายจ่ายมากเพิ่มขึ้น เปรียบเสมือนเป็นเงาตามตัว แต่ก็ไม่เป็นไรถึงอย่างไรท่านก็ไม่ต้องตกใจ ก็เพราะรายรับของท่านนั้น มีอยู่เรื่อยๆ ดวงของท่านนั้นจะ เปรียบเสมือนมีแม่เหล็กคอยดึงดูดเงินเข้ามาหา ตัวท่านทุกเวลา ในเรื่องของการเงินนั้นท่านมีใช้มีสอยอยู่เสมอ ไม่มีการที่เรียกว่าขาดมือ เรามาดูในด้านของความรักของคนที่มีคู่ ช่วงนี้จะมีการระหองระแหง มีการทะเลาะกันบ่อยครั้ง เหตุก็เพราะว่ามีการหวาดระแวงกัน บางคู่ก็มีการนอกใจกัน บางคู่ผัวจับได้ บางคู่เมียก็จับได้ บางคู่ก็ถึงกับต้องเลิกลากันก็มี ก็เพราะว่าการนอกใจกันนี่จึงทำให้ครอบครัวของท่านนั้นต้องแตกแยก สำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่นั้น อาจารย์ก็ให้ความคิดว่าให้ท่านอยู่ครองโสดกันไปก่อน จะเป็นการดี ถ้าท่านไปมีคู่ครองในช่วงนี้ ก็จะทำให้ท่านนั้นอึดอัดใจ หรือว่าคิดมาก เพราะดูแล้วทั้งเขาและทั้งเรา อารมณ์ทั้งสองคนนี้ก็ ยังร้อนด้วยกัน ถึงจะเป็นรักที่ใหม่หรือว่าเป็นรักที่เริ่มต้น แต่ก็ยังไม่เหมาะกับการครองเรือนในช่วงนี้ พอเข้าเดือนพฤษภาคม ถ้าหากว่าท่านยังโสดอยู่ ครั้งนี้จะเป็นคนรักที่จริงจัง จะมีมาปรากฏตัวให้ท่านนั้นได้มีความสุขตลอดไป สำหรับในด้านสุขภาพ และอุบัติเหตุ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนั้น คอยระมัดระวังเกี่ยวกับโรคประจำตัว บางท่านนั้นอาจจะมีการ เรียกว่าโรคกลับมาหาท่านอีกก็ได้ ให้ท่านนั้น คอยระมัดระวังไว้ สำหรับในด้านอุบัติเหตุภายในช่วงของ วันสงกรานต์นั้นให้ท่านคอยระมัดระวังอุบัติเหตุ บางครั้งก็จะเกิดขึ้นกับท่าน ในขณะขับรถเรียกว่า ประมาทไม่ได้ในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้ จะเป็นการดี ช่วงนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ท่านได้รับฟังคลิปของเราจนจบ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุข ทุกไม่มีโชคดีกันทุกคน แล้วเราก็จะได้มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ